ลูกรักผมเลยนะ
เนี่ยไบอันบอกว่ามันต้อง warp ไป map อื่นเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน
อะไรปะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เปิดไลฟ์ก่อนเปิดไลฟ์ก่อน
ผมขอไปเอาน้ำก่อน
ได้ได้ ลงบอสเราต้องไลฟ์โอเคไหม เดี๋ยวนะมัน
ไลฟ์สดอะนะ
อ่ะไม่ส่วนตัวส่วนตัว
ปะ
เดี๋ยวค่อยไปตัดไง เออเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาพี่เข้าห้องน้ำแป๊บ
โอ้ ผมพร้อมแล้ว
ไป ลุย ไหนอยู่ไหนอะ
ไปเลย เนี่ยผมอยู่ข้างล่างพี่อ่ะ
ฮะ อ๋อไปเลย แก๊งค้างข่าวไอ้แก๊งแบทแมนนี่ว่ะ บินทันไม่ได้โรมันโหเรานี่
อันโต ไปพี่ผมตกน้ำเรียบร้อยตัวฉลามแดกเอี้ย
อ้าว เดี๋ยวแบทกลับกลับ
ยังไม่ทันไปเลยโรมันเอ้ย
เอาฟ้าด้วยเอาฟ้าด้วยเอาฟ้าด้วยตายตายอ้า
ขึ้นบกดิวิ่งขึ้นบกดิเออ โอ้ยพาไปแตกแท้ๆ
ขึ้นขึ้น
โอ้โห
รอตายโดดกระโดดกระโดด โอ้มาดีดีโถได้แค่นี้เหรอจอดจังเลย
เนี่ยเอานกอะเรียกนกเอา
โอ้ ตายว้า ได้แค่นี้เหรอฉลามงั่ง
รีโหลดกระสุนก่อน
เอาพี่ปะผมพร้อมละ ผมกดพี่ผมกด
ไป
W แล้วแม่ง กองเกือบแตกอ่ะฉลามแม่งกัดทีอ่ะ <laughs> อัลฟาด้วยมั้งน่ะใช่ปะ มันมีออร่าด้วยอ่ะ
ใช่ใช่ อืม นี่เรายังไม่ได้ดำน้ำเลยนะเนี่ย อากาศกับดินอย่างเดียวเลย
ผมไปตะลุยมาหมดแล้ว
เหรอ อ๋อเอาไอ้นั่นไปนะ
อืม ใกล้พี่ประวัติไอ้พากันไป
อ๋อปลาวาฬปลาวาฬเร็วสุดเลยใช่ไหม
เหมือนนี่ไงมันมีไอ้นั่นน่ะ
เทอร์โบ
ไอพ่นไงอืม
ถึงยังอ่ะ
อะไรยังไม่ได้ข้ามแม่น้ำจะถึงแล้วเหรอ
เจออะไรมันก็
บินมานานแล้วน่ะ อ่า
โอ้นี่
อุ้ย
ถ้าเรามันไปเริ่มใหม่นี่ไม่รู้จะทำไงนะ น่าจะท้อ
พี่ผมขอจับทีละก่อนไปผมผมขอจับทีละก่อนก่อนไปได้ปะ
อย่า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 ขอร้อง แต่ก็อยู่นั่นนะจะ
อย่าจับเลย
มันต้องไป
เดี๋ยวค่อยจับไป
ทำไมอ่ะ
เนี่ยจะถึงแล้วเนี่ย
แล้วพี่อยู่ไหนกันน่ะผมผมหลงพวก พี่ทุกคนอยู่พิกัดไหนกันอ่ะ
อ้าว ก็บินตรงมาเรื่อยๆไง อยู่ในถ้ำเนี่ย
อ้าวชิบหายแล้ว
โอ้เขาวางเขาเขาวางถุงนอนเต็มเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
พี่จะป่วนผมขอผมขอพิกัดในแมปพี่พี่หน่อยดิ
อ่ะไปตรงทีเล็กก็ได้ไปเห็นเห็นพี่เล็กอ่ะนี่ไง อ๋อมีคนมานี่ป่ะ เห็นทีเล็กเมื่อกี้ไหม
อ๋อพี่ก็คือว่า อ๋อพี่คือว่ามันเป็นถ้ำที่แบบว่าเราสามารถย้ายได้ใช่ปะ อ่ะผมเนี่ยพี่เนี่ย
อ่ะไปเข้าไปในถ้ำอ่ะ
เนี่ยเนี่ย อ๋อไอ้นี่ผมเคยมาแล้วผมเคยวางถุงนอนผมไว้แล้ว นี่ไง ถุงนอนผมอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่เนี่ยเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่วางด้วยเดี๋ยวพี่วาง
เนี่ย ผมเคยไปแล้วตรงตรงเนี้ยผมเพื่อที่จะไปเก็บไข่มังกร สายฟ้า
เอ้า ไอ้ห่าเอ้ย
พี่เราไปเอามังกรสายฟ้าไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวไปนึง ฆ่าทีเล็กก่อน
อันนี้เราไปไหนกันนะพี่
ตีบอสไง
งั้นผมขอเก็บมังเอ้า แล้วสายเลี้ยงผมมันบินไปไหนอ่ะ พี่ตะปวนสายเลี้ยงผมบินไปหาใครไม่รู้ พี่
อ่ะบินมาหาพี่ป่ะ เออใช่มันตามพี่อ่ะ <laughs> ก็เราไม่ได้เรียกให้มันตามไง อ่าเดี๋ยวพาไปกดกดเรียกมันดิให้มันตามอ่ะ
อ๋ อ
ให้มันตามเราอ่ะ ไม่หันหน้าไปหามันแล้วก็กดตัวทีอ่ะ เออนะมันตามแล้วนะ
หลุดแล้ว
ไม่ไม่ไม่เขาทำมันเป็นอย่างนี้แหละมันแหลก
ไปไหนล่ะเอ้าเอ้ยพี่ตะป่วนดูมันโอ้โหพวกตีนอ่ะขอต่อยทีนึงก่อนไปนี่ ไป พี่แบน
โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวนะ เรามาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย
มังกรไงจะเอาไข่มังกร
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเอ้ย ถ่ายรูปก่อน
เข้ามาเลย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 เร็วๆมันปิด
เข้ามาแล้วเนี่ย
แบบตัวมันจะเก็บทำไมไม่ต้องเก็บ
<laughs> แล้ว ได้เวลา ไปที่ชอบที่ชอบ อือหือ มาแล้วครับผม
หมดเลย มาเลย พี่แต่เดี๋ยวผมมันไม่มาด้วย
นะ เราไม่ได้ขี่เปล่า
หมาอยู่ข้างหลังนี่
เนี่ย
อยู่ข้างหลังนี่ไง
เฮ้ยอุ้ยไปอันมีหน่อแร่เต็มเลยอ่ะ
พี่ผมอยากสร้างบ้านอยู่ที่เนี่ย
แน่ นี่ไงเขากำลังตีอยู่ใช่ไหม ไม่ใช่นี่วะ ทางไหนต่อไปอ่ะ
มามามา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใครเนี่ย
คน
ไปไปไป
คนที่เขาออก
นี่มันแมปอะไรวะเนี่ย
พี่ พี่พี่พี่ผมพี่ผมขอจับ จับจากของกลับได้ปะ
เดี๋ยวค่อยจับเดี๋ยวค่อยจับไปไปเดี๋ยวไม่ทันนะเนี่ย
<laughs> ผมผมคีบหมามาแล้วอ่ะผมผมอยากได้หมากลับอ่ะ พี่เรา
โอ้โห หกสิบเฟรมเลยเนี่ย
โคตรน่าสร้างบ้านอ่ะ โคตรน่าสร้างบ้านอ่ะตรงเนี้ย
โอ้ถ้ามันสร้างได้
นี่ไงเจอแล้ว
ถ้าสร้างได้คนอื่นเขาก็สร้างแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยก่อนโอ้โหเขาเอาถุงนอนมาวางไว้ตรงนี้กันไอ้ห่า
เอาแล้วพี่อยู่ไหนกันอะ
เราไม่เคยทันเพื่อนเลยนะ
พี่แล้วเราต้องเก็บค้างคาวใส่ปะ
ไม่ไม่ค้างคาวเราต้องขี่
ผมเก็บใส่เลยแล้วกันเพราะว่า ค้างคาวไงผมไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
เฮ้ยเราขี่นะค้างคาวอ่ะไม่ได้ลงไปสู้นะ
อ้าว เอาเหรอ
อ้าวชิบหายแล้วพี่เอา snowman มาด้วยตัวหนึ่ง แต่ไม่เป็นไรเอาใส่ค้างคาวไว้ไม่น่าจะแตก ในค้างคาวใครเลือดเยอะ เอา snowman ไว้
ค้างคาวผมเลือดอยู่สองพัน
จี จี ครับผมเตรียมตัวแตก
เอาทำไมอ่ะ
อ่ะมีทีเล็กด้วยเนี่ย
เลือดเยอะ
ไม่ไม่ไม่พี่วางผิด ไม่เรามากันเป็นแก๊ง
ค้างคาวผมเลือดสี่พันละ ไปยังปะเริ่มยังเริ่มยัง
พี่เป็นกลางยังทำให้มันเป็นกลางยัง
เดี๋ยวแป๊บนึง จัด
มาผมเรียกให้ละ
จัดอันนี้ก่อน
ไปผมงั้นผมกดแล้วนะไป
กระสุน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง จัดอาหารวางช่องให้ดีก่อนดิ
พี่มันใช้ไข่ตั้งสามสิบใบนะพี่ไปอันเอาเอามาเหรอ
โอ้ทีเล็กยังเป็นนิ่งเฉยอยู่เลย กระต่ายอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะตั้งให้อ่าเป็นกลาง
เป็นกลางคืออะไรพี่
เป็นกลางยัง อ่าเป็นกลางแล้ว
ของผมเป็น ไปยังไปยังพี่ผมอยากไปแล้ว
ไม่ไม่ตั้งตั้งให้มันเป็นไอ้นี่ดีกว่า
ขึ้นเลยขึ้นเลย
เอาเลยเลยเร็วเร็วเร็ว
ตั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวอัพอัพอัพเวลอัพเวลมันก่อนดิเนี่ยเวลมันขึ้นนะ
ผมไม่ไม่ต้องเอาแล้วไป
ไม่ต้องเราเราต้องตั้งให้มันเป็นไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ โจมตีเป้าหมายที่เราอะถ้าถ้าเราเริ่มมันก็จะเริ่มไปตีอะแต่พี่ตั้งให้
อ๋อได้
ถ้าเราเริ่มตีปุ๊บมันก็จะตามเลยอะเลือกโจมตีเป้าหมาย นี้ เลือกโจมตีเป้าหมายของคุณอ่ะ
เจ๊โคตรเฟี้ยว
โอเค
ไปยังอ่ะ
พร้อมยัง
อยากไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค้างคาวค้างคาว
วันหนึ่งนะใส่
ค้างคาวอย่าลืมเปลี่ยนให้มันเป็นนิ่งเฉยนะ ใช่ไหมถ้าเราถ้าเราไม่ให้มันสู้อ่ะไม่งั้นเดี๋ยวมันวิ่งเข้าไปสู้นะ
โอเค
ไม่ใช่เอ้ยอย่าผิวปากเดียวเดี๋ยวตัวอื่นเป็นด้วยอย่าผิวปากต้องไป
เปลี่ยนไปนี่เฉยละ อ่ะ
ตั้งเป็นลายตัวเลย อ่ะเดี๋ยวพี่ตั้งมา
มันตั้งไงอ่ะ ออปชั่น
ไม่เข้าไปตรงค้างคาวอ่ะเข้าไปตรงค้างคาวอ่ะ ไม่แป๊ะไม่ต้องก็ได้เนี่ยพี่เป่าเลยพี่เป่าแล้ว มันไม่ต้องทำทุกตัวแล้ว
ใช่ผมใส่ใส่เนื้อให้มัน
คืออะไรอ่ะของผม
อ๋ออ๋อ
คือผมต้องเปลี่ยนไปยังไงอ่ะ
ค้างคาวนะ ค้างคาวเปลี่ยนให้มันเป็นในนี่ไงเป็นนิ่งเฉยอ่ะ กด E ค้าง
มันเปลี่ยนตรงไหนอ่ะ เออแล้วเราเข้าไปที่ไหน
E ค้างแล้วก็ไปที่ behavior behavior
อ่ะ
อ่ะแล้วเห็นไหมไอ้ตรงฝั่งซ้ายอ่ะมันจะเขียนว่าเสียงท่าทางแล้วมันขึ้นว่าโจมตีเป้าหมายคุณเปลี่ยนเปลี่ยนตรงนั้นอ่ะเป็นนิ่งเฉย
โอเคผมเปลี่ยนละ
โอเค
ไปไปเริ่มเลยปะผมอยากไปแล้วพี่ไปอ่านไปยัง ไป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 
แล้วแล้วมันจะพอไหมเนี่ย
ไปแล้วเว้ยไปแล้ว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 
ไหนอ่ะ
ลบไปดิออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลย
เราต้องเอาไดโนเสาร์มาใกล้ๆเปล่า
ไม่ต้องไม่ไม่ต้อง
พี่ทำไม
ไม่เป็นไร
ทำไมทำไมไดโนเสาร์ผมตาแดงอ่ะ
โอเค มันจะไปจริงอ่ะมันจะ คุมหมดเลยเนี่ย
มาแล้ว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 
ขึ้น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 
อ๋อมันมานี่ เฮ้ยขึ้นขึ้นที่สูงก่อน อ้าว
นี่ไงมันมาแล้วพี่นี่ไง
เดี๋ยว เวยเอ้ย โอ้โหลุยมันเพื่อนลุยมัน ทีเล็กลูกพ่อ
น่าจะไหวนะผมว่าไหวอยู่แล้วไหวอยู่แล้วไหวอยู่แล้ว
เออปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยปล่อย โอ้โหเฮ้ยใครยิงวะเนี่ยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวมันโดนไดโนเสาร์เราอย่าเพิ่งยิง
ผมใช้กล้องพี่ผมใช้กล้องผมผมผมเล็งไปที่ตัวมัน
โอ้โห ไหนพี่ยังมองไม่เห็นมันอ๋อเจอละ ทีเรียกเราโหดอยู่แล้วครับผมยังไม่ตายสักตัวเลยเนี่ย แตกไปแล้วครับผม
นี่ตายแล้วไหมล่ะ
ร้อยตายไปตัวหนึ่ง ไอตัวนี้เลยไอตัวที่เลือดเลือดไม่นั่นแน่เลยที่ตายอ่ะ
เลือดไม่เต็ม
เลือดไม่เต็มอ่ะ
อือหือแล้วทำอะไร
เฮ้ยยิงโดนโดนมังกรไหมเนี่ยโรมัน
ไม่โดน
เออ
ทำไมอ่ะ นี่ไงตาย
โอ้โหแตกไปอีกอันโลครับโอ้โหไฟมันมีไฟนี่หว่า
เรียบร้อยสไปโนไปหนึ่ง
ยิงช่วยยิงช่วยยิงช่วยไอหมาป่า ค่ายหมาป่าตัวสีฟ้าหน่อย
ตายตัวหนึ่งตายตัวหนึ่งตายตัวหนึ่ง
อ่า ไม่เป็นไรเราลุมอยู่
สไปโนฆ่าแตกไปได้ไง
<laughs> ไม่ต้องไปฟักเอาลูกมันอะสไปโน อ๋อโอ้โห มันเอาลูกขึ้นมาใหม่นี่ว่ะ แต่ครับผมทีเล็ก แหมทีเล็กยังยังถึกว่ะ
นี่ตัวนี้ผมฆ่าเครดิตผม
ไหวไหมครับทีเล็ก
ผมเอาปืนลูกซองมายิงสู้กับมันเลยพี่
อ่าถ้าถ้าแตกไม่รู้เรื่องนะแตกไม่รู้ด้วยนะ
เพื่อเพื่อพวกพี่ผมยอมทำได้
ไม่เราเราอย่าไปยิงเราอย่าไปยิงข้างบนเดี๋ยวมันโดนไอ้นี่
ยอมตายให้เลย
โดนไดโนเสาร์เรา แตกไปอีกแล้วครับทีเล็ก
ตายแล้ว
ต้องต้องช่วยมันไม่งั้นแตกแตกทุกตัวแน่ อีกครั้งคราวนี้ก็ยาก เอาเลยเอาเลยเนี่ย ช่วยยิงช่วยยิง ยิงยิงตัวแม่ยิงตัวแม่มัน
เอ้ยตายอ่ะ
จะแตกแล้วตัว อะไรบอกแล้วครับผมอย่าลงไปข้างล่าง
ฮัลโหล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  โอ้โหเกือบตาย What the fuck ลำเสื้อ
ยิงมัน เอาที่ที่ทีเล็กเราตายหมดแล้วนี่ว่ะ ฆ่ามันดิ
เอาแล้วดิพี่
ไปพี่
ยิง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 
พี่หลบไปผมเอาบาซูก้ายิงละมาเลย
บาสุก้า โอ้โหสามพันครับผมโอ้เลือดมันเยอะมากเลยเนี่ย
อีกทีเดียวสวย
เรียบร้อย โอ้ย
แล้วเราไปไหนต่อ
ไหนดูซิมันให้อะไร ได้อะไรบ้าง
เราได้อะไรอ่ะ
ไม่รู้อะไว้เอาไปละ
เราเก็บเนื้อเก็บเนื้อจากมันไม่ได้ พี่ต่อเลยต่อโคตรมันต่อเลยต่อเลยพี่ทำไมนกเรามันตาแดงอ่ะพี่
เห็นหมดแล้ว
เรา พี่ทำไมทำไมนกผมมันตาแดงอ่ะ
เฮ้ยทำไมฆ่าศพไม่ได้
ต้องทำไงอ่ะ
ได้พี่อยู่ที่ผมเต็มเลย
ได้อะไร
เนี่ยเนี่ยดูดูในตัวนกอ่ะ ดูในตัวข้างขาดนะ
ให้อะไรมา โอ้โหอะไรเนี่ย อ๋อหิน หินเอาไว้ไปสู้กับบอสต่อนะ
มาทำอะไร
โอ้มันให้อะไรมากันเนี่ย
แค่นี้พี่ให้แค่นี้แหละ
มันไม่มีของแบบที่ให้ไป
พี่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 ขึ้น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  ขึ้นเลยขึ้น
หายชิบหาย ชิบหายละ โอ้ย โอ้โหย เวนเอ้
มันมาจากไหนไม่รู้
ย โอ้โหโอ้โหกูแตกไหมเนี่ยไอเวน ช่วยหน่อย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 
อยู่พี่
เฮียเอ้ย เฮียเอ้ยโอ้โห
โอ้โห อ่า เหี้ย ก็ชอบเหี้ยเอ้ย เหี้ยอะไรของจริงเนี่ย ผมบอกให้ขึ้นไม่มีใครขึ้นผมเห็นมันวิ่งมาแล้วด้วย บอกพี่วิ่งมาแล้วขึ้นขึ้น
เฮ้ยแล้วถุงนอนโอตอน warp ไปนี่เออเดี๋ยวพี่ warp ไปเดี๋ยวมารับพี่ตรงที่ warp นะเดี๋ยวไปเอาเอาไว้จับสัตว์มันจะได้ติดเร็วขึ้น เดี๋ยวพี่รออยู่ตรงที่ warp นะ
พี่ผมยังไม่อยากกลับเลยอ่ะ ผมจะ
โอ้โหมาโผล่ตรงนี้
ผมจะไปเอาไข่มังกรก่อน ผมจะไปไข่มังกร
ก็วางกลับไปใหม่ดิ
warp กับ
แต่ก็ไม่ช่วยนะเพราะว่าเวลาตอนพี่ไปพี่ไปมันยากกว่า มังกรไวเบิร์นอ่ะ
อืม แบบ
มันยากกว่าไฟอ่ะ
ที่ map เนี่ยมันชื่อ map ว่าอะไรนะ F อะไรนะ
อ๋อไปเก็บไข่ใช่ไหม
เออ ใช่เก็บไข่
เก็บไข่ลงบอสไม่ได้นะ
พี่เซิร์ฟ อ๋อก็ผมไม่ได้ลงบอสผมต้องการเก็บไข่อย่างเดียวชื่อ map นี้มันชื่อ map ว่าอะไรอ่ะพี่
ก็ warp ไปเลยนี่
ไม่ใช่ผมอยากรู้ว่าที่เก็บไข่มันอยู่มันอยู่ตรงไหนไง มันชื่อ map ว่าอะไรอ่ะ F อะไรอ่ะเออ
แบบนี้เหรอ
F F
F J
F F J
O R
O R D A R
D U R
ดา ดากอน
Dragon Cave อ่ะ cave ถ้ำมังกร Lightning Lightning ด้วยสายฟ้า ไปเรากลับบ้านกัน โดมันน่าจะหาทางกลับถูก
ไปผลิตทีเล็กต่อ
ไปผลิตที่เล็ก นี่นี่ขนาดเอาแค่ตัวผู้มาเนี่ย
อืม
โอเคพี่เดี๋ยวผมตามไปผมขอกลับเข้าไปสู่ที่เดิมผมก่อนไปเลยเจอกันพี่บ๊ายบาย
แตกชัวร์ยังไงก็แตกเชื่อได้เลย
<laughs> เช็ด
ไม่ได้นั่นนะจริงๆ
ครั้งครั้ง
เพราะพี่ไปมาแล้วพี่ยังแตกเลย
กันพี่ผมมองผมมองไปละ
อืม
รอก่อน
มันมันไม่เหมือนไอ้ ไฟอะแม่งมันพอมันหลบใช่ไหมมันก็ตามมันขึ้น สายฟ้าตามขึ้นเลย
อันนี้ผมไปแมปที่เราไปไปฆ่าบอสเมื่อกี้
อ่า ไม่เส้นเส้นสายฟ้ามันยาวไง
ไฟนี่เรายัง เออใช่พี่มันหลบไม่ค่อยได้เลยหลบจังหวะมันดูยากอ่ะ
<laughs> อะไรเนี่ยเออเวลามันพ่นจะเป็นเส้นตรงเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใช่ แต่แต่ไอ้ไฟมันแบบว่าเรายังพอรู้จังหวะหลบได้ ว่ามันจะพ่นตอนไหน
อืม อืม
พี่
แต่แม่งทางเข้าโคตรแคบอ่ะ ไม่ได้เหมือนไม่ได้เหมือนไอ้นั่นด้วยนะ ไอ้ตรงไฟอ่ะมังกรไฟ
ไม่เหมือนนะ
พี่ของของผมทั้งๆที่มันมีถุงเลือดแล้วทำไมมันยังตาแดงอยู่อ่ะ
ไปกดอะไรหรือเปล่า
อ๋อเราไปเปิด Night Vision เปล่า
แล้วเราต้องปิดยังไงอ่ะ
ต้องลงก่อนแล้วก็กด E ค้างที่ตัวมัน ไม่ลองกดไอ้นี่ค้างดิ กด R ไม่ใช่ดิ กด C ใช่ไหม ไม่ใช่
อ่ะผมกดลงจากตัวละกดอีกครั้งละ
ไม่กดซ้ายอ่ะกดซ้ายค้างว่ะ
ไปที่ออ
ไม่รู้นะ Night Vision ไม่ใช่ Night Vision ต้องกด E เปล่า กด E ตรงตัวมันเอาชิบหายเอ้ย เอาไปอัน
อะ อะไร
พี่ตกพี่ตก
พี่
ตายเลยบ้านเลย
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไม่คือว่าผมจะเปลี่ยนมันยังไงอ่ะ
ไหนพี่อยู่ไหน
อยู่ในน้ำเนี่ย
ตรงไหนอะกลางน้ำหรือปะ
โอ้ ไม่ไม่ไม่โอ้โหดูปลาเขาดิเอามาซ่อนไว้ตรงนี้ อ่ะโผล่มาแล้วเนี่ย
พี่ผมต้องทำไงอ่ะ พี่ไปอันเอ้ยพี่ตัวป่วนบอกผมก่อน
ไม่อะไรตอนตอนเราขึ้นในนี่นะ
ของผมมัน ตอนคือค้างคาวอ่ะมันเป็นสีแดงอ่ะ
อ๋อนั่นแหละเราไปเปิดเออนี่ไง
ในวิชั่น
โหมดไอ้นี่มันอะ อ่า Night Vision
แล้ว เราต้องเปลี่ยนไงอะ เข้ามาที่ ตัว E แล้วเนี่ยแล้วเรากดไหนต่อ Stop Night Vision เนี่ยนะ ใช่โอเคได้แล้วขอบคุณครับ
อ่าใช่ใช่
ตัวทีเล็กลงไปไปแทบเลยเนี่ย
<laughs> ตัวผู้อย่างเดียวนะ ไม่ไอไอของที่มันแจกมาเมื่อกี้เราต้องเก็บแยกไปเลยนะมันน่าจะเอาไปลงบอสต่อนะ
ไปที่มือฉัน
น่าจะไม่ผิด
ได้เก็บไว้ที่ผมอะไร
พี่ผมโคตรลุ้นเลยว่ะพี่พี่ว่าผมจะมีชีวิตรอดกลับไปปะ
อะไรนี่เราไปตกลงเราไปใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้อะ
ไปผมผมถึงแล้วพี่จะดูหน้าจอผมเลยปะล่ะ
มันยากอะ
ดู
ไม่เป็นไร
ผมจะสอน ระดับมือโปรเขาทำกันพี่ พี่เห็นปะพี่ตัวก่อน
อ่ะ
พี่เห็นหน้าจอผมปะ
เอาแล้ว ไม่ยังไม่ได้ดู เอาแล้วแล้วไดโนเสาร์ที่แยกไปอ่ะที่โรมันแยกไปมันจะไม่หิวข้าวตายอ่ะ
ปล่อยลงให้มันไข่มังกรตัดสามพันกว่าอะไรอีก
เอ้ยเซิร์ฟรีด้วยเอ้ยกลับมาเลยกลับมาเลย กลับมาก่อนเลย โรมัน
เอ้ยทุกทีมันไม่รีเวลานี้นะ
เหรอ ไม่รู้นะ
ใช่ นี่มันตีสองนี้
เซิร์ฟมัน เออเซิร์ฟหน่วงหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ นี่แหละมันเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับไอพี ไป
ไม่ใช่โรมันอะรีบกลับเลยเพราะว่าเซิร์ฟมันรี เดี๋ยวตกนกตายตรงนั้น
โอ้ผม ผมผมขโมยอันนี้เสร็จปุ๊บโอ้ของในตัวผมมันค้าใหม่ได้ ของฟรีมีอยู่เยอะแยะ
เฮ้ย
ผมทำอะไรผมผมไม่เคยรักษาชีวิตตัวเองหรอก
อ๋อเขาบอกว่าปิดอัปเดตเซิร์ฟเวอร์ประมาณสิบห้านาทีนะครับขออภัยในความไม่สะดวก
อ๋อเขาบอกเขาแต่เขายังไม่ได้ปิดใช่ไหม
อืม
สิบห้านาที
เออเดี๋ยว
โอ้โหใครเขาจะรอตั้งสิบห้านาทีไม่ คนเขาก็อยากได้ไข่มังกร
ไหนของของพี่นะ
พี่อยู่นี่อยู่ในตัวผม
ผมพูดเลยนะถ้าเอาค้างคาวไป ถ้าเอาไปหนีนะแม่งหนีไม่รอดหรอกนะ โอ้โหช้าเต่า
เฮ้ยบาซูก้าไม่ใช่ของพี่
อันนั้นอันนั้น อันนั้นของผม
ตรงไหนวะ อย่าเพิ่งมารีตอนนี้นะสิบห้านาทีจริงใช่ปะ
หมดแล้วพี่
เขาสิบห้านาทีจริงโอเค
อ่าไม่มันจะรีภายในสิบห้านาทีเนี่ยเราต้องกลับมาก่อนนะ
ทำมัน ปล่อย ปล่อยเขา
หมดแล้วเมื่อที่เหลือหมดแล้วที่เหลือเป็นของ
นะเอาบาซูก้าไป
พี่เคยเชื่อมั่นในตัวผมปะล่ะว่าผมจะเอามังกรกลับไปได้อะ
ภายในสิบห้านาทีนะ
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวนะรองเท้าแลนี่อ๋อนี่ไงต้องเอาไปซ่อม
แล้วเว้ย ออกพักเอา stamina
เออแล้วถาดถาดไอเนี่ยที่คราฟไว้เยอะๆเอาแช่ตู้เย็นไว้นะเดี๋ยวมันอันนี้ มันเน่าเร็ว อะไรทำไมเพลงมันดัง ใครมาบุกบ้านอีกวะเนี่ย
พี่ตัวป่วน น้องชายพี่กำลังจะไปแล้วนะ พี่
อืม
พี่มาลุ้นกับผมก่อนนี้โอ้โห
เฮ้ย
มาเข้าเข้ามาดูไลฟ์ผมเลยมาเข้ายัง
เออเยอะเยอะมา
โอ้ยังไม่มีใครเข้ามาดูเลยกำลังใจผมไม่มีเลยคนดู
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่จะ
มาดูแล้วเร็ว
เก็บของอยู่เนี่ย
ไปไปเดี๋ยวพี่บอกเออแต่ตรงไป
นี่ไงนี่ไงทางเข้าเนี่ย
เออ
โอ้โห
<laughs> เซลลี่ก่อนนะ
เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้
พี่เตรียมพี่ผ่อนเสียงหูฟังพี่แล้วใช่ปะ ผมผมบอกให้พี่ต้องผ่อนเลยนะ แล้วไหนอ่ะ แล้วใครเขามาสร้างบ้านอะไรตรงนี้อ่ะ เฮ้ยพี่ ก็คือถ้าเราไม่ออกเราแบบว่าเราจะปีแล้วเราจะ
พี่ตุ๊กบอลไม่ดูเหรอ
เออ
อ่ะไม่ไม่พี่วางของอยู่แป๊บ
น้องสาวเข้าถ้ำทั้งที
มันเข้ามาแล้วเนี่ยเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเร็ว
ผมรอแต่ไม่น่า ปั๊มเลือดก่อนปั๊มเลือดปั๊มยาก่อนเร็วเร็ว
<laughs> เอาเลือดมา
แป๊บแป๊บแป๊บ ไป ว้าว
ไปดูคนแตกใช่ไหม
มาแล้ว
บอกแล้วมันไม่เหมือนไฟ
โอ้ยโคตรมันโคตรมันโคตรมันบอกเลยโคตรมันใครอยู่ไหนตายแล้วกูตาย
เรียบร้ อย
ก็ผมตายที่ตัว
<laughs> โอเคสิบนาที
เฮ้ยไปไปก่อน